อันนี้ขนม พายไส้เสาวรส โอ้โห ถ้าจะเปรี้ยวน่าดู มีเม็ดด้วยเหรอ ไปไปไปกันให้หมดเลย
ไม่เคยถ่ายตอนถุงเงินนี่สิอ้วน มันถ่ายหน้ามาล่ะ
ขอบคุณทุกคน มาแบมก็บอกว่า อีกหนึ่งนาที
สงสัยต้องซื้อนมแก้วมากินตลอดนะจะได้ถ่าย อะไร มองหน้า
เอ้า หนีทำไมอ่ะ ถุงเงิน อันนี้กินพรุ่งนี้ได้ไหม
ก็โดนมาหายนะ อืม ไปนอนตรงนอนตรงนี้ก่อน
ให้ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง
มานอนด้วยกัน
เชื่ออย่างนั้น
อ๋ออ๋อ
ขอบคุณพี่เดอะแม็กนะจ๊ะ พี่เดอะแม็กบอก
นอนนอน
ยาว แม่ปูบอกจบแล้วจบแล้วไปบ้านตาหน่องได้เลยนะจ๊ะขอบคุณ
อืม อืม
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ
อืม
บ๊ายบาย เอฟ ซี ออก ออกไม่ได้ป้าแบมออกไม่ได้อ่ะ ออก ออก ออกไม่ได้ก็อยู่ด้วยกันก่อนแป๊บหนึ่งได้ ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหา พี่เดแม็กบอกอีกสองนาทีครึ่ง ได้เลย
มันแช่เย็น
โอ้โห เอฟ ซี ป่านนี้กินต้มยำปลากระป๋อง ป๊าด ป๊าดป๊าดป๊าด ป๊าดป๊าดป๊าด มาแบนบอกอีกสองนาทีนะจ๊ะ ทำหน้าตาสวยๆใส่ เอฟ ซี หน่อยถุงเงิน ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ ต้องเล่นเป็นไฮไลท์หน่อย
อืมต้องช่วยให้
ในความน่ารักของแมวนะจ๊ะทุกคน แล้วเราจะเก็บไปเป็นไฮไลท์ให้ชมนะจ๊ะ <coughs> นะเขาทำในหนึ่งนี้เลยจ้ะเขาไม่ได้ไปถ่ายไลฟ์สดจ้ะเขากดที่ปุ่มบนหน้าจอค่ะ เพราะมันมีไฮไลท์ให้ขึ้นนะจ๊ะ แล้วก็กดไปเลยจ้ะ บันทึกไฮไลท์นะจ๊ะ ชั่วโมงแล้ว
อืมเอามา
ขอบทุกทุกกำลังใจนะจ๊ะ
หรือถ่ายวิดีโอให้ฉันด้วยนะ
อ่ะตะหน่องตก ตะหน่องตก
โอ้ยถ่ายวิดีโอให้ฉันด้วย
เออ
ถ่ายวิดีโอให้ฉันด้วย